Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาของรถยนต์ระดับตำนาน ที่ผสานความสามารถลุยทางออฟโรดอย่างแท้จริง เข้ากับเทคโนโลยีและความสะดวกสบายอันล้ำสมัย โครงสร้างแชสซีใหม่แบบ Ladder Frame และระบบขับเคลื่อนทุกล้อที่พัฒนาใหม่ ทำให้ปาเจโร่รุ่นใหม่นี้พร้อมลุยทั้งเส้นทางทุรกันดารและเมืองหลวงอย่างมั่นใจ ดีไซน์ภายนอกยังคงความแข็งแกร่งและบึกบึน ด้วยเส้นสายคมชัดกระจังหน้ากว้าง และไฟหน้าแบบเลดเพิ่มความดุดันและให้แอโรไดนามิกที่ดี ซุ้มล้อขนาดใหญ่และความสูงจากพื้นช่วยเน้นย้ำความเป็นรถออฟโรด ขณะที่ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้ว และแถบโครเมียมเพิ่มความหรูหราอย่างมีระดับ ขุมพลังของปาเจโร่ใหม่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดสี่ ลิตร จับคู่ระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสิบ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดขับเคลื่อนด้วยระบบ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่ให้โหมดการขับขี่หลากหลายเช่นกรวดโคลนทรายและหิมะพร้อมระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด ระบบบล็อกเฟืองท้ายและช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่รองรับการลุยทางออฟโรดได้ดียิ่งขึ้น ภายในห้องโดยสารเน้นความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำยุค แผงหน้าปัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วจับคู่หน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่าน โอ ที เอ วัสดุภายในใช้เกรดพรีเมียมทั้งพื้นผิวสัมผัสนุ่มเบาะหนังและตกแต่งด้วยอลูมิเนียมมีที่นั่ง สาม แถวพื้นที่กว้างขวาง โดยเฉพาะแถว สอง และแถว สาม สามารถพับเก็บได้ง่าย หลังคาพาโนรามาไฟตกแต่งภายในและระบบเสียงระดับพรีเมียม สิบสอง ลำโพงช่วยเพิ่มความหรูหรา ระบบปรับอากาศเป็นแบบ สาม โซนแยกอุณหภูมิสำหรับผู้ขับผู้โดยสารหน้าและด้านหลังมีช่อง ยู เอส บี ซี และระบบชาร์จไร้สายทั่วทั้งห้องโดยสาร Mitsubishi ยังได้พัฒนาเรื่องการเก็บเสียง ให้การขับขี่เงียบแม้ขณะวิ่งบนถนนครุขระหรือความเร็วสูง เบาะนั่งออกแบบรองรับการเดินทางไกล พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อนในเบาะคู่หน้า ด้านความปลอดภัยปาเจโร่ปี สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนจุดบอดระบบช่วยรักษาช่องทางกล้องรอบคันและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง โครงสร้างตัวถังเสริมความปลอดภัย พร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันจุดยึดเบาะเด็ก ไอ เอส โอ เอฟ ไอ เอ็กซ์ และโครงสร้างดูดซับแรงกระแทกขั้นสูง พื้นที่เก็บสัมภาระใช้งานง่ายด้วยฝาท้ายเปิดอัตโนมัติแบบแฮนด์ฟรี และช่องเก็บของใต้พื้นเมื่อพับเบาะแถว สาม ปาเจโร่ให้พื้นที่มากกว่า หนึ่งพัน ลิตร และหากพับทุกแถวลงทั้งหมดจะได้พื้นที่บรรทุกที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการขนของขนาดใหญ่มีราวหลังคาและห่วงลากจูงเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และสามารถลากจูงได้สูงสุดประมาณ สามพันหนึ่งร้อย กิโลกรัม เหมาะสำหรับพ่วงเทรลเลอร์หรือเรือ Mitsubishi Pajero ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงการกลับมาของตำนาน แต่เป็นการพัฒนาเพื่อให้ตอบโจทย์ความต้องการของคนยุคใหม่ ทั้งพลังขับเคลื่อนความปลอดภัยและความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางกับครอบครัว ทริปผจญภัยในภูเขาหรือขับขี่ในเมืองปาเจโร่คันนี้พร้อมตอบทุกโจทย์